ตึกไม่ข้างล่างนี่รองเท้าอยู่ รองเท้าอยู่ข้างล่าง
เชิญนะครับนักเตะทีมสุวรรณภูมิครับ
น้องมาเร็วเร็ว จริงๆต้องให้พี่ปา อยู่เยอะ
ให้ปลารับอ่ะ
Balance หน่อยดีไหมฮะให้ท่านประธานยืนตรงกลางให้ท่านประธานยืนตรงกลางครับ
ตรงกลาง balance นี่
ก็ ผลฟุตบอล PAISAN STEEL รุ่น 53 ปีนะครับ ครั้งที่ 1 ทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีม สุวรรณภูมิ
เอาด้วยกันป้ารับด้วยกันรับด้วยกัน มา ยกรับดิจับด้วยดิยกไม่เป็นไร
ต้องลบนี่ป่ะ
ครับ เยอะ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  มา เอาหน่อยเอาหน่อย นับเป็นภาษาไทยนะ
1 2 3ไม่เอานะ1 2 3
โอเคครับ
ครับแล้วก็ขอเชิญท่านประธานยังอยู่ที่เดิมนะครับ และทีมที่ครองความชนะเลิศนะครับ ในการแข่งขัน PAISAN STEEL CUP ครั้งที่ 1 รุ่น 53 ปีนะครับได้แก่ทีม ไทยแลนด์สมุย
ดีมาก
หน้าคุณคุณนะหน้าคุณคุณนะ
ใกล้ๆเว้ยมีรูปลงเฟซอ่ะ
หมดไหมไม่หมดแถวนี้ได้เองหมดเปล่า
หมดเปล่าไม่หมดยืน
หมดเปล่า หมดไหมไม่หมดแถวนี้ได้
เดี๋ยวไม่ติดเดี๋ยวไม่ติด ไอ้
ความหล่อเบียดกันนิดนึงนะฮะ
ครับผม ไม่เงียบขนาดนี้ อันนี้มอบแล้วอ่ะ นี่มอบแล้วเหรอมันเงียบ มันวังเวงมากเลย
ทีนี้1 2 3เฮนะ
ไม่นับ
ชุดนี้เฮ1 2 3แล้วจะเฮนะ1 2 3
แต่เป็นภาพ เป็นภาพนิ่ง
มี เห็นป่าพานุจับอยู่
โอเคโอเคตัดต่อด้วยนะเนี่ยตัดต่อ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ ก่อนอื่นก่อนจะได้นะครับต้องขอเรียนเชิญท่านประธานบริษัท PAISAN STEEL นะครับคุณปริญญาครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
อย่าห้ามหนีนะมือกล้องคนเดียวด้วย
ต่อเล็กน้อยขอบคุณครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมแชมป์นะฮะ ทีมไทยแลนด์สมุยนะฮะแล้วก็ทีมรองแชมป์ทีมสุวรรณภูมินะครับก็วันนี้เล่นกันได้สนุกนะฮะสนุกสูสีฮะตื่นเต้นดีมากครับ ก็หวังว่าคงจะได้มาร่วมแข่งกันต่อไปนะครับสำหรับถ้วย PAISAN STEEL CUP นะครับครับขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องหนีไปไหนเลย
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณปริญญานะครับ ประธานกรรมการบริษัท PAISAN STEEL นะครับได้ ให้เกียรติมามอบถ้วยแล้วก็ผลการแข่งขันต่างๆก็ได้จบสิ้นไปแล้ว ตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้นะครับแล้วก็ในต้นปีหน้า เรายังจะมีอยู่ครับเดี๋ยวต้องขอปรึกษากับท่านประธานก่อนครับว่ามีรุ่น 40 45 จะตามมานะครับของรุ่นไพศาลของ PAISAN STEEL CUP นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนวันที่ 11 ธันวานะครับอย่าลืมเรามีฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ วันกีฬาแห่งชาติซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 10 ทีมนะครับ ก็ มีทีมสุวรรณภูมิมี KK Agent มีทีมอาวุโส 8 ริ้วรุ่น 55 60 65 แล้วก็รุ่น